งานประชาสัมพันธ์กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ขอนำเสนอกิจกรรมและภารกิจคณะผู้บริหารประจำสัปดาห์ดังนี้ วันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 นางสาวสุรีวรรณคาใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ร่วมพิธีเปิดงานฉลองอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแล และงานบุญล้อมข้าวใหญ่ อำเภอบ้านเข้าประจำปี 2568 โดยมีนายอนันต์ นาคนิยมผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานในพิธี ที่บริเวณอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแล อำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิ
นบน้อมวันทาพ่อพญาแลเมืองชัย
วันอังคารที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 ที่สำนักงานโยธาและผังเมือง นางสาวสุรีวรรณคาใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร นายเจษฎา แพงแสงไพศาลปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ และผู้อำนวยการกองช่าง ร่วมประชุมปรับปรุงสวนสาธารณะหนองปลาเฒ่า โดยมีนายจิรศักดิ์ ผู้วิไลวัฒนกิจ โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานการประชุม ต่อจากนั้นที่ลานกิจกรรมศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ จังหวัดชัยภูมิ ร่วมรับชมการแสดงและให้กำลังใจ น้องๆนักเรียนในการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be number one โดยมีนายบัลลังก์ วัฒไทยสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานในพิธี วันพุธที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 นายสุชีพ เสวตกมล รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ร่วมเป็นเกียรติต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินคุณภาพภายนอก โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา และกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนโนนกอกวิทยา เข้าร่วมในการต้อนรับ วันพฤหัสบดีที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 นายสุชีพ เสวตกมล รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธาน เปิดโครงการมหกรรมแสดงผลงานทางวิชาการ จูงมือน้อง ท่องวิชาการ เปิดบ้านเพชรวิทย์ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการแลกเปลี่ยนทางด้านความคิดในการทำงานเป็นหมู่คณะ โดยมีนายธีรพล ติ้วสุวรรณ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ คณะผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดครั้งนี้ ที่โรงเรียนเพชรวิทยาคาร ตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ วันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 นายพีรพล ติ้วสุวรรณ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธาน ในการประชุมผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยนายเจษฎา แพงแสงไพศาล ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ผู้อำนวยการกองสาธารณสุข เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข และผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ เข้าร่วมการประชุมที่ห้องประชุมภูคิงองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ